สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนดนตรีนะครับในส่วนของเรื่อง เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับตัวชี้วัด อ่านเขียนโน้ตไทยและดนตรีสากลทำนองง่ายๆนะครับ อ่านเขียนโน้ตไทย นะครับและดนตรีสากลง่ายๆนะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อ 1 อธิบายเกี่ยวกับโน้ตเพลงและสัญลักษณ์ต่างๆได้นะครับข้อ 2 อ่านเขียนโน้ตเพลงไทยได้นะครับข้อ 3 เห็นประโยชน์ของตัวโน้ตเพลงไทยได้นะครับอันนี้คือจุดประสงค์นะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะได้เรียนนะครับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีของโน้ตดนตรีไทยนะครับ โน้ตเพลงไทยนะโน้ตเพลงไทยเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ขับร้องและผู้บรรเลง ดนตรีเข้าใจเพลงมากขึ้นนะครับ ทำให้สามารถขับร้องและบรรเลงดนตรีได้ถูกต้องนะ ซึ่งโน้ตเพลงไทยจะแตกต่างจาก โน้ตเพลงสากลก็คือ โน้ตเพลงไทยจะใช้สัญลักษณ์ภาษาไทยนะครับส่วนโน้ตเพลงสากลก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวโน้ตลักษณะต่างๆนะครับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโน้ตเพลงไทยมีดังนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของโน้ตไทยนะครับ จะเป็นอักษรย่อไหมครับดอเด็กรอเรือมอม้าฟอฟันซอโซ่ลอลิงทอทหาร นะครับดอเด็กก็โดรอเรือก็เรมอม้าก็มีฟอฟันก็ฟาซอโซ่ก็ซอนลอลิงก็ ลาทอทหารก็ที มีโน้ต7ตัวนะครับนะ โน้ตมี7ตัวนะ ทีนี้การเขียนโน้ตลักษณะการเขียนโน้ตนะครับถ้าเขียนโน้ตเสียงสูงเห็นไหมจะมีจุดอยู่ด้านบนนี้นะครับ หรือว่าถ้าโน้ตเป็นเสียงต่ำนะครับก็จะมีจุดด้านล่าง ของตัวโน้ตนะครับนะ ทีนี้เรามาดูการเขียนนะครับโน้ตเพลงไทยนะในปกติโน้ตเพลงไทยจะมีอยู่8ห้องนะครับ แล้วดนตรีจะมีอยู่8ห้องนะครับทีนี้ในแต่ละห้องก็จะมี โน้ต4ตัวนะครับ ในแต่ละห้องก็จะมีโน้ต4ตัวนะ ทีนี้เรามาดูนะครับ ใน1ห้องเพลงนะครับจะมีโน้ต4ตัวนะครับ ก็คือ1จังหวะนะครับ ใน1ห้องเพลงมีโน้ต4ตัวนะครับก็คือ1จังหวะ1จังหวะนะครับนะหรือว่าใน1ห้องเพลงถ้ามีโน้ตเข้ามา1ตัวนะครับก็คือ3ส่วน4นะครับ3ส่วน4จังหวะนะ หรือว่าถ้าในห้องเพลงนะมีโน้ต2ตัวนะครับก็คือ 1/2จังหวะนะครับก็คือครึ่งมีโน้ตครึ่งหนึ่งนะครับหยุดครึ่งมีโน้ตครึ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าในหนึ่งห้องเพลงนะครับมีโน้ตแค่ตัวเดียวนะครับ1/4จังหวะ ขีดเดียวแล้วก็มีโน้ต3ตัวนะครับหยุดนิดนึงแล้วก็มีโน้ต3ตัวนะครับ นี่คือการเพิ่มโน้ตในแต่ละห้องเพลงนะครับ ไปเรามาดูครับ ทีนี้การอ่านโน้ตเพลงไทยนะครับก็ปกติก็จะอ่านจากซ้ายไปทางขวามือนะ โน้ตเพลงไทยอัตราจังหวะ2ชั้นนะครับอัตราจังหวะ2ชั้นก็คือโน้ตจังหวะปานกลางนะครับ เพลงไทยเนี่ยที่นิยมใช้ก็คือ2ชั้นนะครับ นิยมใช้ในการบรรเลงประกอบการแสดงโขนละครนะเพราะเป็นจังหวะที่มีความเหมาะสมในการร่ายรำไม่เร็วและไม่ช้าจนเกินไปนะครับ เพลงไทยก็จะมีอยู่3ชั้นนะ3ชั้นช้าสุดแล้วก็ปานกลางก็2ชั้นแล้วก็ชั้นเดียวก็เร็วสุดนะครับถือว่า2ชั้นเนี่ยฟังสบายๆนะครับ เนี่ยนะครับอย่างเช่นเพลง ลาวดวงเดือนนะครับเป็นเพลงจังหวะ2ชั้นนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงลาวดวงเดือนนะครับ นี่คือลักษณะของ อัตราจังหวะ2ชั้นนะครับ เอาทีนี้นะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของตัวโน้ตนะครับการอ่านตัวโน้ตนะ นะครับมันเพลงดาวดวงเดือนนะครับมีอยู่3ท่อนนะเดี๋ยวนี้นะครับเราครูจะมาสาธิตนะครับ สักท่อนหนึ่งท่อนที่1นะครับ เพลงลาวดวงเดือนนะครับอัตราจังหวะ2ชั้นนะเห็นไหมครับ โน้ตเพลงไทยเนี่ยจะมีอยู่8ห้องเพลง1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแต่ละห้องเพลงแล้วก็ในแต่ละห้องเพลงเนี่ยก็จะมีโน้ตนะครับ4ตัว หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับอาจจะมีแค่1ตัวหรือว่าไม่มีเลยนี่เป็นจังหวะเว้นไว้เลยนะครับ มี1ตัวมี2ตัวก็ได้นะครับนะ มี3ตัวก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาอ่านโน้ตกันนะครับในส่วนของเพลงลาวดวงเดือนนะ ดูนะครับ โดเรมีซอนโด เรโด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 ซอนลาโดลาซอนมีซอนลาซอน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 มีซอนมีโด ลา โดลาซอนมีเรมีซอนมีเรโดเร มีเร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 โดลาซอนโดเรมีซอน โดเรมีซอนเรมีเรโดลา โดมี ซอนลาโดลาซอนมีซอนลาซอนลาโดลาซอนซอนซอนลาซอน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 โดเรมีซอนโด เรโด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 ซอนลาโดลาซอนมีซอนลาซอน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 มีซอนมีโดลาโดลาซอนมีเรมีซอนมีเรโดเร มีเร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 โดลาซอนโดเรมีซอน โดเรมีซอนเรมีเรโดลา โดมี ซอนลาโดลาซอนมีซอนลาโดเรมีเรโด นะครับนี่คือ การร้องโน้ตใน ท่อนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ ฟังนะครับ การเป่ากลุยนะครับ เพลงลาวดวงเดือนนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปที่2นะครับ